สวัสดีครับผมฟิล์มกีตาร์เกมเมอร์และนี่คือเกม Cookie Run Kingdom ครับผม วันนี้ก็จะมา อัปเดตอาณาจักรของผมสักหน่อยนะ ซึ่งอาณาจักรของผมก็เลเวล 29 แล้วนะครับ ก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ด่านที่ผมผ่านเนี่ยก็ถึง 6-28 แล้วนะครับผม ซึ่งมันยากมากแล้วเราไม่สามารถที่จะผ่านได้เลยนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาในการฟาร์มอะไรเยอะ 6-28 ก็จะเป็นประมาณนี้ นะ ซึ่ง ผมยังไม่ผ่านเลย จะผ่านที่สร้างอะไรก็ ลืมนะ นะครับเดี๋ยวกลับเข้าไป ส่วนปราสาทนี่ผมถึงเลเวล กำลังจะเข้าเลเวล 6 แล้วนะ ซึ่งกำลังสร้างโรงงานแปรรูปน้ำนมมิลกี้อยู่ ก็เดี๋ยวมาอัปเลเวลกัน ซึ่งผมก็ต้องใช้เวลาในการเล่นพอสมควรนะค่อยๆค่อยๆไปนะ เพราะว่าเกมเนี้ยผม สามารถจะเล่นได้เรื่อยๆนะเพราะว่าติดชอบคุกกี้ โอเค รถไฟก่อน ส่วน PVP ก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ตัวละครที่ผมรีวิวก็ ตัวละครเพิ่มเติมก็คือ คุกกี้รสมันม่วงนะ
분노 가 끓어오른다. 그곳이
ผมไม่ความสามารถ
분노가 끓어오른다.
ไหนเอ่ย
한꺼번에 왜 확 지옥불을 견디며 강해졌지.
พลังชีวิตนะฮะ1,000 9,144นะครับพลังโจมตี753นะครับพลังป้องกัน 2,674 นะครับแล้วก็อัตรา critical 9% นะ
왜 화가 났는지는 묻지 마!
อาวุธดูเดือด ราวกับทอร์นาโดในสนามรบนะครับ สร้างความเสียหายอย่างหนักเป็นเวลาต่อเนื่องในบริเวณรอบๆความเสียหายประมาณ 54.2% อันนี้ยังไม่ได้อัพเลเวล skill เลยนะ ถ้าอัพเลเวล skill น่าจะสนุก โอเคเดี๋ยวค่อยๆอัพค่อยๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมารีวิวกับตัวละครกับคุกกี้ ตัวไหนนั้นก็ลองติดตามชมกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ